น้ำนมราชสีห์ กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบในร่างกาย แก้ฝีในปอดและฝีเต้านม ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของน้ำนมราชสีห์ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดการอักเสบ มีฤทธิ์ต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย และช่วยในการสมานแผล นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์แก้ลำไส้อักเสบอย่างเฉียบพลัน แก้บิดจากแบคทีเรีย โดยใช้ทั้งต้นประมาณ 30-160 กรัม นำมาต้มน้ำแบ่งกิน 3 ครั้ง หรือจะใช้ทำเป็นยาเม็ด ใช้กินครั้งละ 5 เม็ด วันละ 3-4 ครั้ง ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร ด้วยการใช้ต้นตากแห้งนำมาต้ม รวมกับมะยราบ ลูกใต้ใบ และทองพันช่าง ใช้ดื่มเช้าและเย็น ใช้เป็นส่วนประกอบของยารักษาโรคตานขโมย ผอมพุงโรก้นปอด โดยการนำมาใช้ต้มอาบ หรือจะใช้ต้นสดประมาณ 30 กรัม นำมาตุ๋นกับหมูประมาณ 120 กรัม รับประทาน แก้บิด บิดเรื้อรังและเฉียบพลัน บิดจากแบคทีเรีย ด้วยการใช้ต้นแห้งประมาณ 15-25 กรัม ผสมกับน้ำตาลทรายต้มดื่ม แก้บิดเป็นมูกเลือด ให้ผสมด้วยน้ำตาลทรายแดง และใช้น้ำต้มสุกตุ๋นเอาน้ำมาดื่ม หรือจะใช้ทั้งต้นนำมาผสมกับน้ำตาลอ้อย ต้มเป็นน้ำดื่มก็ได้ ช่วยแก้ฝีในปอด ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 1 กำมือนำมาตำคั้นเอาแต่น้ำครึ่งแก้ว ใช้ผสมกับน้ำดื่ม ช่วยแก้ฝีที่เต้านม ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 60 กรัม ผสมกับเต้าหู้ 120 กรัม นำมาต้มรับประทาน หรือจะใช้ต้นสดประมาณ 1 กำมือ ผสมกับเกลือเล็กน้อย นำมาตำผสมกับน้ำร้อนเล็กน้อย แล้วนำมาพอกบริเวณที่เป็น ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ขัดเบา ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 30-60 กรัม ผสมกับน้ำใช้ดื่มวันละ 2 ครั้ง หรือใช้ต้นแห้งนำมาชงกับน้ำร้อนดื่ม หรือจะใช้ทั้งต้นนำมาตัดสั้นๆประมาณครึ่งนิ้วนำไปคั่วไฟพอเหลือง ใช้ชงดื่มต่างน้ำ จะช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะแดงหรือขุ่นข้นได้อีกด้วย ช่วยแก้ปัสสาวะเป็นเลือด ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 30-60 กรัม ผสมกับน้ำใช้ดื่มวันละ 2 ครั้ง ช่วยแก้หนองใน ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 30-60 กรัม ผสมกับน้ำใช้ดื่มวันละ 2 ครั้ง ใช้เป็นยาฝาดสมานและห้ามเลือด โดยใช้ต้นหรือจะใช้ใบสดนำมาขยี้ หรือใช้ตำแล้วพอกแผลเพื่อช่วยห้ามเลือด ทั้งต้นนำมาตำใช้เป็นยาพอก ช่วยรักษาบาดแผลเล็กๆน้อยๆได้ ทั้งต้นนำมาต้มและเอาผ้าชุบน้ำมาใช้ทาแผล หรือจะใช้ยางสดนำมาทาแผลจะช่วยทำให้แผลแห้งไว นอกจากนี้ น้ำยางยังสามารถใช้เป็นยาทาแผลจากการสักได้ โดยจะช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้น ช่วยแก้แผลเปื่อยเน่า มีน้ำเหลือง ด้วยการใช้ต้นสด1กำมือนำมาต้มเอาน้ำมาชะล้างแผล ช่วยแก้กลาก ขาเป็นกลากเน่าเปื่อย ด้วยการใช้ต้นสดประมาณ 100 กรัม นำมาแช่ในแอลกอฮอล์ 75% ปริมาณ 500 มิลลิลิตร ประมาณ 3-5 วัน แล้วนำมาใช้ทาบริเวณที่เป็นบ่อยๆ ช่วยแก้พิษฝีบวมแดง ด้วยการใช้ทั้งต้นนำมาต้ม เอาน้ำชะล้าง หรือตามพอกแผล ช่วยแก้ฝีมีหนองลึกๆ ด้วยการใช้ใบสดประมาณ 1 กำมือ ผสมกับเกลือและน้ำตาลทรายแดงละเอียดเล็กน้อย นำมาตำแล้วใช้พอกบริเวณที่เป็น ต้นน้ำนมราชสีห์เป็นพืชที่มีโกรทฮอร์โมนสูง เมื่อนำมาใช้เลี้ยงปลาหรือเป็ด จะช่วยทำให้เป็ดออกไข่ดี ส่วนปลาก็เจริญเติบโตได้ดี มีการทดลองใช้น้ำนมราชสีห์บดผสมในอาหารไก่เนื้อ ในอัตรา 0.5 1.0 1.5 และ 2% พบว่าการผสมน้ำนมราชสีห์ในอัตราที่สูงขึ้น จะช่วยทำให้ไก่มีน้ำหนักตัวที่ดีขึ้น เมื่อเทียบกับไก่ที่รับปฏิชีวนะสาร